วันนี้เรามาคุยเรื่องถุงน้ำในไตต่อกันนะคะ เรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตทางช anel นี้นะคะ หมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัลยมลค่ะ โดยการรักษาในปัจจุบันของโรคนี้นะคะ ก็ยังเป็นการรักษาเพื่อชะลอการเสื่อมของไตนั่นเองนะคะ การรักษาก็จะคล้ายๆกับการที่เราต้องดูก่อนนะคะว่าณตอนที่คนไข้เป็นอยู่ค่ะ เปอร์เซ็นต์การทำงานของไตอยู่ในระยะไหน ก็จะเหมือนคนไข้ไตเรื้อรังทั่วไปเลยนะคะ เช่นถ้าเกิดว่าเป็นไตเรื้อรังในระยะที่หนึ่ง ระยะที่สอง ระยะที่สาม อย่างเงี้ยค่ะ การดูแลตัวเองก็จะเหมือนคนไข้ไตระยะหนึ่ง สอง สาม อย่างนี้เลยนะคะ เป็นระยะสี่ เป็นระยะห้า ก็การทานอาหาร การปฏิบัติตัว การทานยาต่างๆนะคะ ก็จะเหมือนกับคนไข้ที่เป็นไตเรื้อรังในระยะนั้นๆเลยนะคะ โดยการรักษาหลักๆที่คนไข้ทุกคนควรจะต้องควบคุมก็คือ ขั้นแรกก็คือคุมเรื่องของความดันโลหิตให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมนะคะ โดยทั่วไปถ้าเกิดเป็นไปได้ก็ควรจะความดันน้อยกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ แปดสิบ แต่อันนี้ก็จะมีรายละเอียดแตกต่างกันไปในความเหมาะสมของคนไข้แต่ละรายนะคะ ข้อต่อไปก็คือเลี่ยงยาบางอย่างที่ไม่จำเป็นนะคะ อาหารเสริมวิตามินหรือว่าสมุนไพรที่ไม่จำเป็นก็ไม่ควรจะทานค่ะ ถ้าเกิดคนไข้มีโรคร่วมอย่างอื่น เช่นสมมติมีเบาหวานร่วมด้วยนะคะ ก็ควรจะคุมปัจจัยเสี่ยงอื่น เช่นเป็นเบาหวานก็คุม เรื่องหวานให้ดีค่ะ ส่วนอาหารเนี่ยหมอเล่าไปแล้วนะคะ ควรจะทานให้เหมาะสม กับระยะไตของตัวเอง เช่นถ้าเกิดเป็นไตระยะหนึ่ง สอง สาม อย่างเงี้ยค่ะ โดยแนวโน้มของเกลือแร่โพแทสเซียมกับฟอสฟอรัสเนี่ยอาจจะยังไม่ได้สูง ก็อาจจะยังไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องคุมอาหารกลุ่มนี้ แต่ถ้าเกิดเป็นไตเรื้อรังระยะเริ่มเยอะแล้วนะคะ เช่นระยะสามปลายๆระยะสี่ระยะห้าค่ะ อาจจะมีเรื่องของอาหารเกลือแร่โพแทสเซียมฟอสฟอรัสหรือว่าน้ำที่จะต้องควบคุมนะคะ อันนี้อาจจะต้องไปดูในรายละเอียดเพิ่มเติมหมอเคยเล่าไปในวิดีโอต่างๆแล้วค่ะ นอกจากนี้ยังจะต้องคุมอย่างอื่นร่วมด้วยนะคะ เช่นคุมน้ำหนักค่ะ มีการออกกำลังกายที่เหมาะสม แล้วก็ท่านใดที่สูบบุหรี่อยู่นะคะ การสูบบุหรี่ทำให้ไตแย่ลงเร็วขึ้นนะคะ ก็ควรจะต้องเลิกบุหรี่ค่ะ ข้อปฏิบัติข้อควรระวังที่จะมีเพิ่มเติมในคนไข้กลุ่มนี้ก็อาจจะมีในบางอย่าง อย่างเช่น คนไข้อาจจะมีปัญหาในเรื่องการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะได้นะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่ามีอาการที่จะสงสัยว่ามีติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ เช่นมีปัสสาวะแสบขัด มีไข้สูง ปวดหลัง ปวดเอว แบบนี้นะคะ ก็ควรจะต้องรีบรีบมารับการรักษา รวมทั้งอาจจะต้องตรวจด้วยนะคะ ว่ามีนิ่วไตหรือเปล่าค่ะ ถ้าเกิดมีนิ่วไตก็ควรจะรับการรักษานิ่วไต แล้วก็ทานน้ำให้เพียงพอค่ะ มีอาการผิดปกติบางอย่างที่คนไข้ถุงน้ำไตค่ะ ควรจะมาพบคุณหมอนะคะ เช่นมีไข้ ปวดท้องรุนแรง ปัสสาวะมีสีแดง ปวดศีรษะบ่อยๆ หรือว่าปวดศีรษะรุนแรง ได้รับอุบัติเหตุบริเวณช่องท้องนะคะ เพราะว่าอันนี้อาจจะต้องสงสัยต้องระวังว่าจะมีถุงน้ำแตกหรือเปล่า มีอาการเจ็บแน่นหน้าอก เบื่ออาหาร คลื่นไส้อาเจียน กล้ามเนื้ออ่อนแรง ซึมสับสนหรือว่าชักนะคะ กลุ่มนี้ควรจะต้องรีบมาหาแพทย์นะคะ และนี่ก็เป็นรายละเอียดสำหรับคนไข้ที่เป็นถุงน้ำไตนะคะ และสำหรับวันนี้ค่ะหมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ท่านใดที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ค่ะ ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เรียนรู้เรื่องไตกับหมอไต หมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัลยมล สวัสดีค่ะ